มึงคิดจะหักหลังกูเหรอ
ดูท่าทางนายเลยดูจริงจังมากเลยนะ เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
อะไร
ไม่มีอะไรหรอก ฉันว่าเรารีบไปกันเถอะ
สูบตัวไหนสูบตัวไหน อันนี้1,200เดี๋ยว 2,600นี่เดี๋ยวทำอะไรเลย เนี่ย อ้าวสวัสดีพวกนาย
อ้าว สวัสดีปองแปง
นี่พวกนายจะกลับบ้านกันเหรอ
อืม ใช่ แล้วเธอล่ะยังไม่กลับบ้านเหรอ
ยังหรอกแค่ฉันยังไม่ได้พูดเรื่องสำคัญ เราหาที่คุยกันดีกว่านะ อ๋อฉันขอคุยกับกุ๊กไก่เป็นการส่วนตัวได้ไหม
ฉันไม่ยอมตกเป็นแพะรับบาปคนเดียวแน่
มีเรื่องอะไรเหรอ
ฉันมีเรื่องสำคัญที่จะต้องบอกนาย นายไม่จำเป็นที่จะต้องเชื่อในสิ่งที่ฉันพูดก็ได้ แต่ฉันอยากให้นายรับรู้ไว้ ดีกว่าไม่รู้อะไรเลย นายรู้เรื่องเมื่อเช้าแล้วใช่ไหมเรื่องที่โมบายถูกฆ่าตายน่ะ
ฮะ โมบายถูกฆ่าตาย เดี๋ยวก่อนที่เธอหายตัวไป เพราะว่าเธอถูกฆ่าตายงั้นเหรอ
ตายจริงกุ๊กไก่ นี่นายไม่รู้จริงๆเหรอเนี่ย ฉันนึกว่านายรู้แล้วซะอีก เห็นซึมไปตั้งพักใหญ่
ไม่น่าเชื่อเลยว่าลางสังหรณ์ของฉันมันจะเป็นความจริง ตั้งแต่เหตุการณ์เมื่อคืนแล้ว เหมือนเป็นลางบอกเหตุให้ฉันรู้ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับเธอ และก็ไม่น่าเชื่อว่ามันจะเป็นความจริง ว่าแต่เธอรู้ได้ยังไงว่าโมบายถูกฆ่าตายแล้ว
นี่แหละคือสิ่งที่ฉันกำลังจะบอกนาย ฉันบังเอิญได้ยินพีทคุยโทรศัพท์กับใครคนหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องที่เขาสามารถฆ่าโมบายได้สำเร็จ
ทิศเนี่ยนะ แต่มันไม่น่าใช่เขานะ
ฉันก็ไม่รู้นะ แต่ฉันได้ยินแบบนั้นจริงๆ
ปอไปคุยอะไรกับนายบ้างวะ
ก็เรื่องงานอะไม่มีอะไรมากหรอก
นายแน่ใจนะว่าเธอพูดอย่างนั้นกับนาย
อืมจะถามฉันเรื่องการบ้านอะวันนี้มีอะไรบ้าง
กุ๊กไก่ฉันถามจริง นายเห็นฉันเป็นเพื่อนอยู่หรือเปล่า
ทิศทำไมนายถามแบบนี้วะ เราเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยม.ต้นแล้วนะ
แล้วนายเห็นฉันเป็นเพื่อนอยู่หรือเปล่าล่ะ
ทิศฉันว่านะนายต้องมีอะไรค้างคาใจอยู่แน่เลย ดูนายตั้งคำถามแต่ละคำถามสิ ไม่มีอะไรแยกความเป็นเพื่อนเราได้หรอก เราเป็นเพื่อนสนิทกันนะ เราจะเอาคำพูดของคนอื่นมาเป็นตัวตั้งให้มิตรภาพของเราสั่นคลอนทำไม
ฉันดีใจนะที่ได้ยินนายพูดแบบเนี้ย ไม่ว่าใครจะพูดถึงฉันในเรื่องดีหรือไม่ดีก็ตาม นายสัญญาได้ไหมว่าจะเชื่อใจฉันคนเดียว
อืมฉันสัญญา ก็อย่างที่ฉันบอกว่าเราเป็นเพื่อนสนิทกัน สวัสดีดอกเข็ม
กว่าจะมาได้เนาะ
ฉันสะสางงานของอาจารย์แก่ที่บนนึงอะกว่าจะเสร็จก็กินเวลาไปเกือบชั่วโมง แต่ฉันว่าเรื่องนั้นช่างมันเถอะ เรามาเข้าเรื่องของเราดีกว่า
ก็ดี จะได้ไม่เสียเวลา พี่ชายฉันฝากมันมาให้กับนายอ่ะ
แล้วทำไมพี่ชายของเธอไม่มาด้วยตัวเองอะ
พี่ฉันไปเที่ยวกับเพื่อนอ่ะ
โอเค งั้นฉันฝากขอบคุณพี่ชายเธอด้วยล่ะที่ทำตามสัญญา ฮัลโหล วันนี้กูได้ลาภใหญ่ว่ะ มึงสนใจจะไปฉลองกับกูหรือเปล่าวะ โอเค งั้นมึงมาเจอกันร้านเดิมนะเว้ย เออ
ฮัลโหล
เมื่อเย็นเธอพูดอะไรกับกุ๊กไก่
อ๋อ เราก็นึกว่าใครที่แท้ก็ทิศนี่เอง
ฉันถามไม่ได้ยินเหรอว่าเมื่อเย็นเธอพูดอะไรกับกุ๊กไก่
พูดอะไรน่ะเหรอ ฉันจำเป็นจะต้องบอกนายด้วยหรือไง นายเป็นพ่อเป็นแม่ฉันหรือเปล่าล่ะ
เธออย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะว่าเมื่อเย็นเธอพูดอะไรกับกุ๊กไก่อะ ฉันไม่มีทางเป็นแพะรับบาปคนเดียวแน่ ถ้าเกิดฉันโดน แกก็ต้องโดนเหมือนกัน
ก็เอาสิ ฉันก็อยากจะรู้นะ ว่าคนที่มีหลักฐานมัดตัวแน่นหนาอย่างนาย กับฉันซึ่งเป็นคนสั่งการเนี่ย ใครกันแน่จะเป็นคนทำ
น้อยนะเธอ
สวัสดีกุ๊กไก่ เราเจออีกแล้วนะ
สวัสดีครับพี่ชาย วันนี้นึกยังไงมาโรงเรียนได้ครับ
มายังไงอะเหรอ นี่คือโทษฐานที่ไม่สามารถดูแลน้องสาวกูได้
ผมขอโทษครับ ผมไม่ได้ตั้งใจให้เรื่องมันเป็นแบบนี้
มันไม่สายไปหน่อยอะสำหรับคำขอโทษนะ
ผมว่านะ พี่น่าจะไปจัดการกับคนที่ฆ่าน้องสาวของพี่มากกว่า ไม่น่าจะมาทำร้ายกุ๊กไก่เลย
ถ้าน้องสาวฉันไม่คบกับมันเนี่ย น้องสาวฉันต้องตายอย่างเนี้ย
แต่คุณก็ไม่น่าจะทำรุนแรงถึงขั้นนี้เลยนี่ ถ้าเป็นไปได้ เขาคงไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นหรอก
ผมขอโทษจริงๆครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด ผมสัญญาว่าผมจะสืบหาความจริงทั้งหมด ผมไม่ยอมให้โมบายตายอย่างฟรีๆแน่นอน
ก็ได้กูจะให้โอกาสมึงสืบหาความจริงแต่ถ้าเกิดมึงสืบหาความจริงไม่ได้นะว่าใคร กูเอามึงตายแน่
เป็นไงบ้างวะกุ๊กไก่
ไม่เป็นไรมากหรอก
ถ้าฉันไม่เห็นว่าเป็นพี่นะ ฉันซัดมันอ่วมไปแล้วล่ะ คนอะไรไร้เหตุผลซะจริงๆ ดูจากท่าทางแล้วอ่ะเป็นนักเลงไม่ใช่เบาเลยนะเนี่ย
จะเอากันจริงๆแล้วอ่ะฉันว่านายโกรธกุ๊กไก่มันก็ไม่ถูกนะ ถ้าเป็นไปได้ เขาคงไม่อยากให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นหรอก
ถ้าน้องสาวฉันไม่ไปคบกับมันตั้งแต่แรก น้องสาวฉัน ก็คงไม่มีจุดจบอย่างนี้หรอก อันที่จริง ฉันน่าจะเด็ดขาดตั้งแต่ที่แรก ไม่น่าไปตามใจเลย ไม่รู้อะยังไง ฉันจะเอาเรื่องมันให้ถึงที่สุด และมันต้องเป็นคนชดใช้ โดยการหาคนผิดมาลงโทษให้ได้ ไม่งั้นฉันนี่แหละ จะเป็นคนฆ่ามันด้วยมือของฉันเอง
ฉันว่านะ นายเอาเวลาที่เคืองกุ๊กไก่เนี่ยไปสืบหาคนที่ฆ่าน้องสาวนายไม่ดีกว่าเหรอ ไม่แน่นะ การที่นายสืบหาอีกทาง แทนที่จะเป็นเขาคนเดียวเนี่ย อาจจะสืบหาตัวคนร้ายได้เร็วกว่านี้ก็ได้
บอมกำลังทำอะไรอยู่อ่ะ
อ้าวปอมแปม คือเราได้รับมอบหมายจากอาจารย์ฝ่ายปกครองน่ะให้เราดูว่าใครทำผิดบ้าง
จริงดิ
อืม
นั่นมันไอ้ชิงนี่
อืมใช่อาจารย์ฝ่ายปกครองกำลังต้องการตัวมันอ่ะ อาจารย์เขาเรียกพบแล้วมันไม่เคยมาหาสักที ก็เลยต้องเจาะข้อมูลมัน
อืม เป็นเจ้าพ่อบุหรี่และสุราตัวยง โดดเรียนไม่ต่ำกว่า10 ครั้ง ตายจริงยังมีคนแบบนี้อยู่ในโรงเรียนอยู่เนี่ย
ก็มีปะปนกันไปทุกๆที่แหละคนดีและคนเลวก็อยู่ด้วยกันไป
ว่าแต่ฐานข้อมูลก็อยู่ที่ผู้บริหารไม่ใช่เหรอ ทำไมอาจารย์ถึงไม่ไปหาที่นั่นล่ะ
ก็ข้อมูลมันไม่ใช่ข้อมูลจริงไง ก็เลยต้องมาเจาะกองทะเบียนเอาเนี่ย
กองทะเบียนเลยเหรอ มันเสี่ยงมากเลยนะบอม
เสี่ยงก็ต้องทำเธอรู้ไหมเดี๋ยวเนี้ย มีคนตกเป็นทาสบุหรี่แล้วยาเสพติดอีกเท่าไหร่ไปแล้วใครจะไปรู้ว่าเมื่อไหร่มันจะเข้ามาสู่โรงเรียนเรา
เออบอม เธอรู้เรื่องเกี่ยวกับแฟนของไก่ที่ตายแล้วหรือยัง
อืมรู้แล้วล่ะครูทั้งโรงเรียนก็รู้หมดละ แต่เราว่านะตำรวจอ่ะกำลังหาคนที่อยู่เบื้องหลังอยู่
ผู้อยู่เบื้องหลัง ถ้าฉันจะบอกว่าเป็นคนในโรงเรียนนี้ล่ะ
นักเรียนโรงเรียนนี้เนี่ยนะ นักเรียนจะวางแผนฆ่าคนได้ยังไง
น้อยไปนะสิไม่ว่า เมื่อวานฉันได้ยินทิศคุยโทรศัพท์กับใครคนหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องที่ตัวเองฆ่ามันไว้ได้สำเร็จ
ทิศเนี่ยนะเป็นไปได้ไงเธอฟังมาผิดหรือเปล่า
ฉันสาบานก็ได้นะว่าฉันได้ยินมาเต็มชัดสองรูหูฉันเลย
ถ้าเป็นทิศจริงๆคงต้องมีเรื่องแตกคอระหว่างเพื่อนกันแน่คอยดูสิ
ก็เมื่อวานน่ะฉันไปบอกกุ๊กไก่แล้วล่ะ แต่ก็ไม่เห็นว่าเขาจะว่าอะไร
แล้วทีนี้นายจะยังไงต่อวะ พี่ชายของโมบายอ่ะคงไม่จบแค่นี้แน่
ฉันก็ยังคิดไม่ออกเหมือนกัน ไม่น่าเชื่อเลยเนาะว่าพี่ของเธอจะร้ายได้ถึงขนาดนี้ ที่แรกก็ออกอยู่ใจดี
เนี่ยนะใจดี นักเลงชัด
ก็ทีแรกที่โมบายแนะนำให้ฉันรู้จัก พี่เขาออกจะใจดี ฉันไม่เชื่อเลยว่าจะดุถึงขนาดนี้
ๆฉันขอตัวไปรับโทรศัพท์ก่อนนะ ฮัลโหล แกต้องการอะไรจากฉันอีก อย่ามาเสียเวลา แกต้องการอะไรก็ว่ามา
อ้าวคุยโทรศัพท์ไปแล้วเหรอ
อืม
ฉันขอยืมโทรศัพท์นายหน่อยดิ
เอ้าลืมมาเหรอ
อืม